ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่ก็คือวัดบางจากนะครับผมนะครับ สามารถนั่งเรือข้ามฟากมายังเกาะเกร็ดได้นะครับ นี่คงจะเป็นเรือรับจ้างนะครับ ผมนี่ครับบรรทุก สิ่งก่อสร้างนะครับ เป็นหินเป็นทรายนะครับ ผมแล้วก็แผ่นยิปซัม คงจะมาสร้างบ้านที่เกาะเกร็ดนะครับผม ที่เห็นโน่นเป็นสะพานพระรามสี่นะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือ นะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อุเซเลยครับผม <laughs> โอ้ยมันเป็นโป๊ะนะครับ ผมดูนะครับ โป๊ะสั่นไปสั่นมา โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว <laughs> โอ้ย ผมก็ยืนเอ็นไปเอ็นมาจะล้มเลยเมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เห็นโน่นคือสะพานพระรามสี่นะครับผม นะครับ ซึ่งน้ำก็จะอ้อมนะครับ อ้อมเมืองกรุงเทพนะครับ อ้อมเมืองกรุงเทพก็เลย ขุดนะครับ ขุดคลองนะครับ ขุดคลองพอขุดคลองก็เกิดเกาะขึ้นมาครับ ก็เลยเรียกว่าเกาะเกร็ด นี่นะครับ เป็นท่าเรือนะครับผมนะครับ จากวัดบางจากนะครับ ข้ามฟากมานะครับ ข้ามฟากมาก็จะมาจอดที่หน้าวัดนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ชื่อวัดอะไรนะครับ วัดจุฑาวาสอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ ครับ มาต้องมาวัดก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวของกินค่อยว่ากันที่หลังนะครับ ผมมาไหว้พระนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ ผมนะครับ ตอนนี้เราชมบรรยากาศ อยู่กันที่ริมท่าน้ำนะครับ ริมท่าน้ำเจ้าพระยานะครับเกาะเกร็ดนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านนะครับ สวยๆนะครับผม ชาวบ้านก็ยังใช้เรือสัญจรกันนะครับ ไปธุระไปซื้อของไปขนของนะครับ ก็นานๆก็จะมีเรือนะครับเขาเรียกเรือสองตอนนะครับ วิ่งมาสักทีนะครับ เพราะตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ ก็ยังเรือก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมต้องตอนสายๆหรือบ่ายๆเย็นๆนะครับเรือจะเยอะ นี่ครับ มีศูนย์ส่งเสริมนวดแผนไทยด้วยนะครับผม ซ้ายมือเป็นวัดไผ่ล้อมนะครับ วัดศาลากุล ก็มี ตำรวจท่องเที่ยวนะครับผม นะครับ ตำรวจท่องเที่ยว ไว้บริการท่านนะครับผม อันนี้ศูนย์ส่งเสริมนวดแผนไทย เข้ามานวดได้นะครับผม